พวกเรา วันนี้ก็จะมาทำการทดลองครับ ชื่อการทดลองคือมหัศจรรย์ผักบุ้งไทยครับ วัสดุมีดังนี้ ผักบุ้งที่สับละเอียดแล้ว ไฟแช็กธูป แล้วก็ขวดชมพู่ แล้วก็ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่ครับ วิธีการ ทดลองนะครับ ก็จะ วิธีแรกนะครับนำผักบุ้งใส่ในขวดชมพู่ครับ ที่สับละเอียดแล้วใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้าไปครับ แล้วเอาทิชชู่อุดไว้แล้วเขย่าครับ เขย่าจนเกิดฟองครับ แล้วนำธูป ที่ จุดไฟแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดับ จากนั้น ก็เอามาแหย่ในเอามาใส่ในนี้ครับ จะเห็นได้ว่าไฟธูปที่ไฟดับแล้ว ติดไฟขึ้นมาใหม่ครับ การที่ธูปติดไฟขึ้นมาใหม่เพราะว่า ในผักบุ้งเนี่ยครับ มีแก๊สมีแร่แมกนีเซียม แล้วเมื่อเราเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใส่เข้าไปแล้ว แล้วเขย่าจะเกิดฟองแก๊สออกซิเจน ฟองแก๊สออกซิเจนนะครับออกซิเจนอ่ะจะช่วยในการติดไฟครับ